ผ่านมานานแค่ไหนใจยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันจะกี่หมื่นกี่พันวันก็ยังคิดถึงคำครวญหา ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเราอยู่เหนือกาลเวลาเฝ้ารอคอยให้โชคชะตานำพาหัวใจ จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว
สวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับสายแรกที่โทรเข้ามาต้อนรับวันฮาโลวีนวันแรกนะครับ คือคุณวีครับสวัสดีครับคุณวี
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมคุณวีมีประสบการณ์สุดสยองที่จะมาแบ่งปันท่านผู้ฟังกัน เรื่องราวเป็นไงครับคุณวีเชิญครับ
คุณเคยได้ยิน เรื่องความเชื่อของวันฮาโลวีนไหมครับ ความเชื่อที่ว่า วิญญาณจะกลับมาพบใครบางคน ที่คิดถึง ผมไม่เคยเชื่อเลยครับ จนกระทั่งมันเกิดขึ้นกับผม ถึงได้รู้ว่ามันคือเรื่องจริง ชีวิตของผม มีวิญญาณเข้ามาป่วนครับ เกิดเรื่องราวมากมาย จนมันเกิดเป็นความรักครับ หลายคนอาจจะ รอความน่ากลัว รอความสยอง แต่สำหรับผม มันเศร้ามากเลยครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าผมจะกลับไปใช้ชีวิต ยังไง ผมไม่คิดว่า ชีวิตของผม จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อีกแล้วล่ะครับ วันนี้เป็น วันฮาโลวีนอีกหนึ่งปีครับ ผม ยังมีความเชื่อนั้นอยู่ และอยากให้ความเชื่อที่ผมเชื่อ เป็นจริง ผมขอให้มันเกิดขึ้นกับผมอีกสักครั้ง ให้เขากลับมาหาผม คนที่คิดถึงเขาสุดหัวใจ ขอโทษที่ให้รอนานนะ เป็นแบบที่คุณคิดนั่นแหละ
เจ้ามีวิบากกรรมติดตัวมาหลายพันปี บัดนี้วิบากกรรมของเจ้าได้หมดลงแล้ว เพราะภารกิจของเจ้านั้นสำเร็จ เจ้าพร้อมจะหายไปตลอดกาลหรือไม่
มนุษย์สอนให้ข้ารู้จักคำว่าความหวัง คนที่มีความหวังอันแรงกล้า มักจะมองเห็นความสำคัญ และได้ถึงสัญญาณของชีวิตใหม่
ผมก็เป็นเหมือนคุณ เป็นมนุษย์ มีจิตใจ เจ็บได้ ร้องไห้เป็น อ๋อ แล้วก็หิวเป็นด้วยนะ
ผ่านมานานแค่ไหนจะยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันจะกี่หมื่นกี่พันวันก็ยังคิดถึงคำครวญหา ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเราอยู่เหนือกาลเวลาเฝ้ารอคอยโชคชะตานำพาหัวใจ งงนะ เอาจริงๆนะงงนะ อยู่ๆก็โผล่มาแล้วบอกว่าเรานี่เคยเป็นคนรักยิ่งมาแบบแป๊บแป๊บเดี๋ยวหายแวบอันนี้ก็กลัวนะ เรื่องถึง The Ghost Radio ลำบากพี่แจ็คละอ่ะแต่พอเวลายิ่งผ่านมันยิ่งมีเรื่องที่ทำให้ฉันอึ้งไอ้เรื่องที่เคยรักกันแรกๆก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะไฟมันโคตรจะใช่ตอนอยู่กับเธอตรงๆคือโคตรจึ้งหัวใจมันอินแบบบอกไม่ถูกเหมือนตกหลุมรักคนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
อาจเป็นเพราะเวลามันนานจนทำให้ฉันนั้นหลงลืมเลือนเธอไปหน่อยแต่สุดท้ายฉันก็ค่อยๆกลับมารักเธอ
ต่อให้นานเท่าไรที่เราไม่เคยไม่พบไม่เคยได้เจอ ก็ยังรักเธอเหมือนเดิม
ผ่านมานานแค่ไหนใจยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันจะกี่หมื่นกี่พันวันก็ยังคิดถึงครั้งครวญหา ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเราอยู่เหนือกาลเวลาเฝ้ารอคอยให้โชคชะตานำพาหัวใจ จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว ผ่านมานานแค่ไหนใจยังรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันจะกี่หมื่นกี่พันวันก็ยังคิดถึงครั้งครวญหา ไม่เคยแปลเปลี่ยนไปความรักของเราอยู่เหนือกาลเวลาเฝ้ารอคอยให้โชคชะตานำพาหัวใจ จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว จะนานแค่ไหนรักเธอคนเดียว